สบายดีนะพ่อแม่พี่น้อง สบายดี
สบายดี
เมื่อนี้พวกเฮาก็มาเมืองอีกแล้วเนาะพี่น้อง
มาถอยโทรศัพท์ใหม่
พาบ่าวแพงมาถอยโทรศัพท์พี่น้อง พาบ่าวแพงมาถอยโทรศัพท์พี่น้องพนอดบ่ล้นทุนบ่ได้แล้วอยากมีซองพนนะ
อยากมีซ่องพี่น้อง
ซองยังซอง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ
มาประเมา
เอาเงินมาแต่ไสบ่าวแพงคือไวแท้คือว่า
ว่า ได้เงินมาใช้มาซื้อโทรศัพท์นา
คือว่า
ขอพอ ขอเงินพอ
คือว่าโทรศัพท์มากะเสียสามมือ
ขอเงินพอพี่น้อง
ขอเงินน้ำพอพี่น้อง ขอเงินน้ำพอ
ว้าวคนปักใหญ่ปักเตขอเงินเด้อพอ
เบิดเลยเนาะเงินเจ้าของเบิดแล้วขอเงินพอแล้วบัดนี้
โดยแม่นพี่น้องเพราะว่า
เงินไว้น้ำพอเด้
<laughs>
เงินเอาให้พอเบิดเลยเด้
อันล่อล่อติดตามล่อชมเนาะพี่น้องเพิ่นสิตั้งซ่องเพิ่นจักสิซื้อหยังเด้อซื้อแพงนะแพงอินดี้ยังใส่สิบ่ใส่แล้วแหละ
ไปเพราะว่าซื้อซื้อซื้อแล้วพี่น้องจะสิได้ยี่ห้อหยังแล้วก็มีเครื่อง
เด้เขาแถมค่าตั้งกล้องให้นี่เจ้า
มีมีของ
เฮ็ดช่อง YouTube นี่พอดีเลย
มีของแถมอีกแล้วพี่น้องเด้อ
ฮะ
ของแถม
แถมมาให้กับเบิ่งแน่แม่ค่ะ
อิหยัง คันซื้อปุ๊บได้ของแถมปั๊บ
ว้าว
ของแถมจากของแถมจากซัมซุงตัวนี้แม่
ของแถมจากซัมซุงมีกระเป๋า มีกระเป๋าสะพายไว้
พระแพงคือได้คือได้ขัดพระแพงได้ทั้งขาตั้งกล้อง
กระเป๋าสะพายพี่น้อง สะพายเบี่ยงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องเนาะเป็นของแถมของเพิ่น
ใช้เอาออกมาเบิ่งดูขาตั้งกล้อง
บริษัท จากซัมซุงเด้อพี่น้องซัมซุง โอ้รุ่นน้อยพี่น้องรุ่นน้อยขาตั้งกล้อง
อ๋อรุ่นน้อยคันยังดีนะพี่น้องได้ของแถมเนาะ
ยังดีเนาะยังกลม แม่ ติดตามชมแน่เด้อ อุ้ยแพงแพง
ติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องซ่องสาวแพงเด้อ
กระเป๋ามันเป็นยัง
คือเบื่อทางไม้อันนั้นจะมีเนี่ย
อันห่านจะมีอัน
ห้านเจ้ามีไม้บ่
อันร้อย ห่านจะมีไม่ไม่
แบบซ้ายนะบอก
ไม่ลอยอยู่
ไม่ลอยเท่าน่ะบ่มีมีแต่ไม้เป็นซ้ายแบบไม้ไหลสดนี่
เจ้าคือโบสั่งมาไม่ลอย
เดี๋ยวเขาสิสั่ง
ไม่ผ่านอันน่ะผ่านบลูทูธนะเด้
ไม่ลอยกะจับเบาแน่นอนไม่ลอย
อันนี้
พี่น้องเอ้ยบอกว่าให้ติดตามส่องคนนี้เด้อเปิดเบิ่งแหละ
อยากอยากไปติดตามเลย
เออไปติดตามขอบใจเด้อติดตามให้ บอกว่า บอกปุ๊บติดตามปรับ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ซื้อยังกับเบาแพง
เอาแพงกว่าท่านอันนั้น กว่าท่านเปิดเด้อฮะก็มาซื้อโทรศัพท์เอาเก้าเข่าสาวแพงก่อน
สาวแพงกะ
สิมีให้เลือกอยู่หลายยี่ห้อเนาะพี่น้องมีซัมซุง vivo บ่
Oppo
Oppo Oppo พี่น้อง
อย่าไปว่าแนวนั้นมันเสีย
โอป
อบ
อะไรยัง
Oppo
อ่านอะไรได้ก็
อ่านวันนี้
Oppo
Oppo
Oppo พี่น้อง
มี Oppo Vivo Samsung เนาะคันฟ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาได้ทางห้างอาเปียวเนาะ
โอ้
นะ
อ่านนะเปรี้ยววะนี่
โฆษณา โฆษณาห่านผ่านช่อง YouTube เฮาอีกว่าดีหลายเรา เอาโฆษณาเลย
โดยโดย
ซื้อเครื่องห้างเฮามีของแจกของแถมหลายอย่างเนาะลูกค้าบ่ว่าสิซื้อเครื่องหนึงติดกันแตกฟรีปีหนึงเลยบ่ว่าสิเป็นของลูกค้าหรือว่าของพี่น้องก็เอามาติดได้
โอ้
ห่านอาเปียวตั้งอยู่ไสเจ้าก็บอกนะตี
ห้างอาเปียวตั้งอยู่สี่แยกทางลงปากเซ่เนาะลูกค้า คันว่าสนใจอยากซื้อโทรศัพท์หรืออยากซื้อรถจักรก็มาซื้อได้ห้างเราขายทั้งรถจักรและก็ขายทั้งโทรศัพท์
นานห่านห่านรถจักรรถใหญ่เจ้าอยู่ทางใด
รถจักรอยู่ทาง
เออรถจักรแพ้กันเลยติดกันเลย
ติดกันเลยแม่น อันนี้เป็นที่จากห้าง ตัวนี้เป็นของแถมจากห้างบัตรเติมเงิน
ของของแถม
มา
ค่ะ
ของแถมจากห้าง
ใจละลายเด้อ
เอาคือได้ของแถมหลายแท้แพง
อะไรเขาใส่ถุงให้เจ้า
อันกระเป๋าอันกระเป๋าใส่หัวใจบ่มีบ่แม่ค่ะ
อ่า
<laughs> พาคนหล่อมาซื้ออันเออนี่เด้เนาะได้อยู่เนาะกระเป๋าใส่หัวใจเนาะ
เด้ ใส่หัวใจเลย
ใส่หัวใจผูกเมื่อพร้อม ฉีกเลยพี่ยัง
สีไพ่
ฉีกฉีกพี่น้องอยากเบิ่ง
ไพ่ก็ได้
ย้อนบ่มีกระเป๋านี่แหละโทรศัพท์ยังเหี่ยหั่นน่ะ
ใส่กระเป๋า
ก็ใส่ถุงถุงเสือ
กับ <laughs> กระเป๋าเพิ่นเหียมันกำลังผากซอกมือทำอิฐบ่เหีย
น้ำพาย
อ่ะเอาสะพายมึงดูแพง
ถ่ายคลิปมาแล้ว
พาย
แพงสะพายมึงดู
ใส่กันคือแล้วเราพาย
ว้าว
ใช่
โอ้ยรอเท่าไรเฮงรอบัดนี้พายกระเป๋าเข้าไป
เท่มากเลย
เอาใบ
อยากจะปลุก
ตอนนั้นเป็นไปทำประกันบ่ให้เฮียถ้าโทรศัพท์มาใส่กล่องให้แล้วไฟฝากไฟหูฟังอยู่ข้างนอกเลย
จ่ายและเงินว้าวว้าว
ยัง
บ่ทันใจเอาโทรศัพท์แล้วเมื่อเมื่อ
ว้าวเมื่อเฮาไป
เมื่อไปเอา
มันจะบ้าบ้าแล้วกระเป๋าเงินมาจ่าย
พากันย่างเอาห่านเซย
ว้าวไปเลย
พี่น้องเอ้ยมาแต่ว่าว่าน้ำคนหล่อพี่น้องไหมค่ะ
มื้อนี้มื้อนี้จักบ่แพงสิเอาหัวใจแม่ค้าหรือแม่ค้าจะเอาหัวใจบ่แพงเด้อบ่ฮู้เด้อพี่น้อง
แม่ค่ะว่าควัน อยู่สี่แยกเพิ่นว่าร้านเพิ่นเปิดใหม่ค่อยก็เห็นเปิดใหม่นี่ประมาณได้สามสี่เดือนบ่
จ่ายมาบ่แพง มาเปิดเป็นตากล้องให้ให้เจ้าจ่าย
ใช้เสื้อผ้าแล้วก็ยกเสื้อผ้าออกแล้วก็หักกระมาเอาโทรศัพท์เขา
พนักงานขายโทรศัพท์ก็มีแต่ผู้งามๆพี่น้อง
แม่นอยู่
น่าฮักทุกคน
น่ารักทุกคนเลย สงสัยสิมีแต่หนุ่มๆได้เข้ามาซื้อนี่เนาะ
ส่วนไรนุ่มๆนุ่มๆกับญาติมีแต่สาวหลายผมใส่มาสั่นผู้บ่าวมาหาเขาแล้ว
<laughs> สั้นวตี
น้องเลยก้อนสุดท้าย
บ่ได้เอารุ่นธรรมดาพี่น้องโอ้ยเอารุ่นกันสั่นไป
อรุ่นกันสั่น ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี่แหละจังสิไปตั้งเนาะ ตอนนี้กำลังซื้อโทรศัพท์พี่น้อง
สามล้านแปดแสน
สิบเอ็ดพันหนึ่งร้อย สิบเอ็ดพันหนึ่งร้อย
แม่ค้าเพิ่นก็สิคิดไล่เงินกีบกับเงินบาท
สิบเอ็ดพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคือบตัดอ๋อ
ของแถมหลายเพิ่นว่าบ่ตัด
อัน แถมเขาแถมเคสแล้วปกตินะเคสนะคะ
ลดหน่อยนะฮะแม่ค้าตาหวาน
ลดแล้วจ้า
ลดให้หน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาซื้ออีก
ลดให้เราสี่สิบบาทเอาหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทพี่น้องแต่สี่สิบนะเพิ่นโหลดให้ไปไว้ซื้อกินน้ำเพิ่นว่า
แซว โอ้
เอาไว้ซื้อ
ย
ซื้อน้ำมันรถมือ
ชื่อหยังข่อยก็สิซื้อแล้วจะโหลดให้แล
ลดให้สี่สิบบาทหนึ่งตี
มาจัดเต็มของแถมเด้
โอ้
จัดที่นักอยู่นี่
ตะกี้นะถืออยู่อันสี่ล้านปลาย
ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อมีของแจกของแถมหลวงหลายเนาะพี่น้องเนาะ
หนาฉันเจ้าละ
กระเป๋าสะพายแน่แล้วก็ขาตั้งกล้องแน่เนาะ
มีครบเบิดเลยพี่น้องอุปกรณ์บ่ต้องไปซื้อใหม่
แล้วก็
แม่นซื้อโทรศัพท์ได้ครบทุกอย่าง
เพิ่นแถมให้ครบเบิดเลย
เลย
เคสได้จะเคส
เก็บได้อันหนึงเอ้ย
แล้วก็แถมบัตรเติมเงินอัน
อันนี้นะอีหยังบ่อยากรู้
ของมันจะซื้อ
หนึ่ง
บ่แม่น
โอ้ยน่าจะว่า
บ่แม่นเอามานี่
เนี่ย
อันพี่น้องเอ้ยข่อยมาซื้อเท่าใดก็ได้เมื่อได้เมื่อกูเถื่อนี่ข่อยเลยข่อยเลยมาถามแม่ค่ะว่าจะเอาให้ข่อยเฮ็ดหยังอันนี้นะ นึกว่าแนวติดหนามันเนาะ
<laughs>
นึกว่ามันแตกแล้วติด
นี่ มีสอง
เคส
พี่น้องเคส
ของหมัก
คืองามแต่เฮ้ย
เบียร์ละ
งามเนาะ
ถือเคสมีโทรศัพท์ที่บ่เสียอีกบ่แล้วเบียร์ลาวนะ
ตั้งตั้งตั้งเบิดแล้ว ไม่ยังไง
หูฟัง
อันนู้นไม่ไม่ใส่หูฟังเอ้ย
จ่ายเฮียบห้อยละบ่
ได้แล้ว
ได้เรียบร้อยยังอีกเครื่องไม้คันสิเอาก็จ่ายอีก
เฮียบห้อยแล้วก็ มาเห็นผู้สาวงามละบ่อยากติ้งโอ๊ยคันสิติ้งละติ้งเด้อไปเมื่อกันแล้วล่ะก็ได้
ไปเมื่อ
รถซึ่งชลือชลีอยู่
เมื่อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
คือว่าคือบอกแอคชั่นนะวะขอหาโทรศัพท์ทันที
ไปนะแม่
น้ำให้กินมันว่ะ
คอยสิขอเก็บภาพอันห่านงามๆก็เด้อพี่น้องเด้อกะสาวงามๆพร้อม มาเถอะนะข่อยสิเอาบ่าวหล่อๆมาหาซื้ออีกข่อยสิอ้วนมาเบิดบ้านนาโมงโลด
เอาไอ้คิดได้มาซื้อ
ว้าว
อ้าวซื้อแม่ บ่แม่นของเฮาเด้ ถ้ามาเฮ็ดลูกบ่แพง
จ้า โอเค โอเคงามแล้ว
ยิ้มเขาไม่ให้เห็นดอกใจหวานปากน่ะขอบใจเด้อ ทำไมเซ็กคุ้มอ่ะ สามแม่ เมื่อจะลืมเติมเน็ตเด้อ
โดยโดย
บ้านเดียวกัน ปลูกเองบอก
เอาก็ ความกำลังสิออกไปพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นหาหมากบัวมาให้ซื้อซอยแน่ซื้อซอยแน่เพิ่นว่า อ่ะสาวแพงบ่ปฏิเสธซื้อซอยเลยสาวแพง เจ้าสิเมาเบิดขุเลยบ่บ่สาวแพง
ยังสี่หมัดพี่น้อง
ข้างน่ะเด้ซะ
ข้อ มาข้ออีหยังคือ้สีนี่วะ
โอ
ไปนี่
มาข้อไผ่พี่น้อง
ไปนี่
กูบ่เคยเห็นจักเถื่อนี่
เปิดเบิ่งโหลด
ยังอีก
แต่กระซีบเบิ่งโหลด
เอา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 ให้เอื้อยเนี่ย
เอายัง
หมากบัวน่ะ
เอามาอีกทงหนึ่งแม่ เอาให้เบิดแล้วเนาะมันจังเอานะได้เมื่อลูก เอากระลุกแล้ว ให้กันลุกเลย
โดยโดย
เอาแซ่บโดยแซ่บแซ่บ
เด็กคนใหญ่โหด
ทงยังสั่นนี่นะ
ท้องใหญ่โหดอะไรยังไง
ใหญ่โพดใช่ก็น้อยตัวมันใส่บ่เบิดกัน
<laughs> เธอทำอะไรอ่ะถุงมาเริ่มเลย
เมาเบิดเลยพี่น้อง
เท่าไหร่คะ
เศร้าสี่พัน
เก้าสี่กันใส่ดีหายที่เก้าเก้าจ้ะ
โอ้ยยังอยากให้เอาจากซื้อโทรศัพท์แล้วสมหากะสิมาซื้อ
ใช้ๆก็เป็นผู้หิวของแล้วก็หิวไปซะเลย
เด็กถือของ
มาซื้อกับข้าวมากินแรงพี่น้อง
ตัวใหญ่มาก
ป้าเมานะพี่น้องเอ้ยตั้งใจสิมาเปลี่ยนแบต
บ่สำเร็จพี่น้องใต้กุดจูด
ไทยกุจูด
เหยียดกอก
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 เยสมอลเล่
แปลว่าตายพี่น้องใส่งานบ่ได้เลยป้าเมาโศกลายอีหลี
ป้าเมาสิเหตุอะไรบ้านี้ พาบ่าวแพงอันมาซื้อเมื่อนี้ ของป้าเมาบ่ตายอีก มือใหม่สิบ่ได้พาป้าเมามาอีกบ่นี่
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดติดต่อมากก็คือสิใต้กุดจูดเหยียดกอกบ่ได้แล้วตอนนี้ หลังจากนั้นก็ คันสิถอยใหม่บัด เงินบ่จุบพี่น้องคันสิถอยใหม่เงินบ่พอนะบ่จุบแปลว่าบ่พอ
อืม
<laughs> คันสิถอยใหม่ก็เงินบ่พอพี่น้อง กะ รอไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะรอไปก่อนจักย่ำได้แหละย่ำเงินพอสิแหละสิมาถอยใหม่เนาะตอนนี้มันยังบ่พอพี่น้อง
โดย
นั่นนั่นแมงสาบ
เอาสิซื้อหยังแหน่มากินแรงก็เมา
เห็ดกินแล้วเห็ด
ป้าพี่น้องเฮ็ดอยู่ตลาดคือมา จนล้นโตะ
เมื่อวานนี้เฮากะ
หนาเห็ดเนาะ
เฮ็ดผึ่งหยังน่ะเฮ็ดผึ่งหยัง
เห็ดผึ้งนกยูง
เออ
เฮ็ดเพิ่งนกยูงนกย่าง นี่ก็เฮ็ดนาแลนาดำเฮ็ดขาเฮ็ดคิง
เฮ็ดซามาปี
แม่นเฮ็ดร่วม
ข่อยข่อย
นี่เฮ็ดเฮ็ดหมัก
ข่อยนะบ่อยากแล้วเฮ็ดนะข่อยอยากแม่งขับปลาเมา
แม่งครับเศร้าหาโตต่อสิบ
อันนี้ก็เฮ็ดไข่
เออเฮ็ดไข่
จีป่นนะเนาะ
หอมแต่แพงกว่าหมูอันนี้ค่ะแพงกว่าหมู โลหนึ่งสองร้อยกว่าบาท
โอ้โลสองร้อยกว่าบาท เฮ็ดไข่
ท่านแม่ ท่านแม่นแม่เฮาอยู่นี่อ่ะโลละแสนกะถอยได้พี่น้อง
โลละเศร้าหา
แต่ว่า
อืม
เราหมักบ่
เราหมักต้องแพงก็ต้องซื้อฮะ
เราหมัก เอาเอากระปูอีหยังอันนี้
ถ้าตัวเองนี่
แดงเด้อ
เออปูแดง
ป้าพี่น้องกระปูแดง
อุ้ย โลเท่าใดอันนี้นะ
คือว่าบ้านเฮาบ่ได้มีผู้มีพาคือได้กระปูแดง
หาโตสิพันมันอยู่ตุงเด้
หึ
มันอยู่ตุง
อีหยังอยู่ตุง
นี่แหละ
อีหยังอยู่ตุง
กระปูนี่แหละ
เศร้าหาพัน
ตุงใส
มันอยู่แต่ในหัวผู้บ่จ้ะวะ
กระปูแดงคือว่ามันอยู่แต่ทางอยู่ภูอยู่ผา
บ่ ตุงมาบ้านเฮาก็มี
อีหยังตุงข่อยคือบ่จัก
เอาแบบมันเป็นท่ามเป็นหยังอะไรก็จักสิว่าจังใด
โอ้
กับผู้ไข่
เขาเลี้ยง
กระปูแดง
โอ้กับผู้แดงเขาเจ้าว่าแซ่บ
เอ้ย
บ่แซ่บเลย
เราว่าตุงข่อยละงงเด้อนี่มันอยู่ตุงเราอีหยังเป็นตุง
นี่เจ้าซื้อไปลองมึงแม่นี่คันบ่แซ่บเจ้ามามื้อหน้าเจ้าเห็นว่าคอยแล้วนี่
เคยกินอยู่ตอนนั้น เพิ่นเฮ็ดเป็นของฮะเด้
อันหา หาโต้สิบพัน ถือตัวละสองพัน
ป้าแพงเด้นี่เนาะ
ป้ามาเอาซื้อไปกินไหม
จำ
ซื้อเห็ดแนวใด
ไปอบก็ได้ไปพัดไปเห็ดอัว
นึกว่าจีป่น
ปิ่งปนก็ได้ ไว้
เคยกินอยู่เด้
เอาคนเขาเจ้ากันหนึ่ง
อ้ายเอามาเป็นของฮะเด้เป็นของกับผู้แดงเอามาฝากข้าวนั่นน่ะ
อืม เจ้าเจ้าบ่อยากคิดอีกบ่
อ่า ล่องบ่ จะได้กิน
ไปลองกระแซ่บ
ย่างป่นบ่
หกโตต่อสิบพันก็บ่ได้บ่
ตื่นต้นหนอน
อ้าวแล้วสิตื่มตื่มให้ตัวน้อยว่าซะพี่น้อง
ถามอีอะไรเอออีอันนั้น
ซ่อนทงเด้อมันสิยุ
ตัวแม่ตัวแม่กับตัวผู้ตัวใดแซ่บ
สำคัญแต่ตัวผู้นี่มันตัวผู้มันสิ
สำกัน
ตัวแม่ดอกข่อยมัก
มีน้ำมันหลายกว่าตัวแม่หลาย
ตัวแม่นะคะตัวแม่
เขาเขาจะว่าตัวผู้สิมีน้ำมันหลายกว่า
บ่ บ่
นี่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  อุ้ย
เจ้าซื้อต่อบ่หรือเจ้าไปจับมาเนี่ย
สื่อต่อเข้ามา
ปูยังปูแดง
กับปูแดง
ป้าเจ้าเมาแมงขับเนาะเจ้า
เอาไปเห็ด
กินกินแบบได้จังแซ่บแมงขับ กินดิบบ่ กินดิบบ่หรือขัว
ตอนใส่ปากเราอ่ะ
โอ้ย
พ่อคนกวนอะไรบาดนี้
ว่าป่อนเสปากว่าทำ
คนจะปากแซ่บ โอ้ยจะเหม็นสาบเด้
วีถิ่มมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
ก่อนจะปากแล้วมันจึงแซ่บเราอ่ะ
ถาม ถามสูตรว่าเฮ็ดแนวใดจังสิแซ่บ
บอกปากมันหูโหลดเนาะ
ปะ
สิบพันกีบบ่
นี่นะ
โอ้จะเป็นเฮ็ดอะไรนะ
โอ้ยแมงขับขายดีขนาดฮะแมงขับมาขายก็ดีกว่า
สิไปหาอยู่ไสบัดนี้
ไปหาใส่บ้านเฮาอึดแท้ๆ
ไม่ซีกับมีกูซะ
หัวแรกขึ้นน้องคอนหัวเยอะแยะ
มันบ่มี
จะมาปีกับแพ้
บัตร
ไปซิบอีกแล้วแพง
เฮ็ดซ้ำมาปี
ยกเชิญน่ะ
ออกจากนี้ก็ไปซื้อแมงขับพี่น้อง ถามป้าเมาถามสูตรในเด้อเฮ็ดแนวใดมันสิแซ่บ
เอาเถอะได้แพงแมงขับ
ป้าเมา ถามเขาเจ้าว่าเฮ็ดแนวใดจังแซ่บ
เฮ็ดนั่นได้กินอันมันจังแซ่บแมงขับนี่
อุ้ยมันไข่เหรอนะเอาไข่มันไป
ขัววะ
ไปผัด
เอาแต่ผู้มากเรา
แล้วคนกลัวก็
อื
นิบแล้ว
ม
น้ำจะชอบเพื่อนลูก
หมักไข่
แล้วแต่ผู้มักว่าซะพี่น้องผู้ลางคนก็ปิ้งกินผู้ลางคนก็กินดิบ
โอ้ยมันสิบินไปเด้อ
เอาเมาเราเบิดนี่ว่าซะ
ปลาเถอะหาได้ไข่มันหาน่ะหล่น
ตะกี้หมักไข่นะยำปอกแป๊กปอกแป๊ก ตลาดพี่น้องเฮ็ดบ่ให้เว้าเฮ็ดหนาเฮ็ดแล้ว
ปลาเห็ดสุดสายตา
รอบสุดท้ายเลยเฮ็ดบาดนี้หัน เอาเถอะได้นะ
แม่ บ่ออกอีกเนาะบัดนี้
เพิ่นเอาเบิดแล้วได้เพิ่นเมาแล้วได้
ฮะ เมาเบิดเลย บ่ได้กินดอกเฮาบ่ฮู้จักเลยว่าเห็ดแนวใดแซ่บบาดนี้
ไปขึ้นพอ
เอาก็บ่เอา
ปลายังนั่นน่ะปลากาบ่
ป้าป้าขึ้น
ลงของก่อนนะ
ปิ้งแค่ว่า
พี่น้องอยากแมงขับ ก็บ่ได้สิมาเอา พำภาษาตั้งแต่เกิดบ่เคยกิน สิเอาพำเมื่อเห็ดกินก่อน ถ้วยหาพันบ่ อันเอาไปเห็ดแนวใดข่อยถามก่อน
ซุปคล้ายๆเพื่อนกับอันเขาจะเฮ็ดลาบเทา
เอาน้ำห่อนลวกแนวนี่บ่แบบเท่าเลยเนาะ โอเคโอเคเอาเอาถ้วยหนึ่ง
นั่นอันนี้ครึ่งโลนะสามสิบห้าอะไรวะ
เครื่องโลสามสิบห้า
ตั้งแต่ว่าสิเจ็ดสิบ แต่ว่ามันครึ่งแท้บ่ เขาขาขายบ่ อันนี้เด้นะ
อุ้ย
เอาไปย่าง คนคักๆเป็นยังนางจะเกลือ
เอาเอานะมิ
นี่คันสิป่นนะนี่
ไม่เอา